ศพทางด้านของคุณป้าก็คือแม่ของน้องอุ้มปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เมนบอกว่าไงนะฮะบอกโหตกใจมาก
ไหนมือถือไหม มาพี่
คือเข้าใจว่าวันนี้มีคนมาทำศพเรื่องโควิดเยอะแต่พอมาอ่านเรื่องของน้องอุ้มเนี่ยเพิ่งรู้ว่าอ้าวนี่เป็นอีกคนนึงเหรอที่รอเตียงจนกระทั่งสุดท้ายไม่ไหว
แต่น้ำหอมก็มา
คือเหมือนกับพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บสิ้นใจเลย มีเสียงเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งอยู่ที่วัดนะฮะเห็นบอกว่ารถโรงพยาบาลมาส่งศพเนี่ยของคุณป้าตอนประมาณบ่ายสองคุณผู้ชมรู้ไหมที่มันสะเทือนใจที่สุดคือเปิดภาพคุณป้าตอนที่นอนอยู่ในในห้องมาคู่ขนานหน่อยสิฮะ
แพ็คเหมือนโทรศัพท์เลย นี่ไง นี่ไงมีนี่ อืมนี่ตัวต่อนี่
ประเด็นก็คือว่าพอคุณป้าต้องถูกนำตัวส่งไปโรงพยาบาลแล้วคุณป้าสิ้นลมปั๊บ
มีสายมี
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ประจำเมนในวัดบอกเราว่าไงนะตอนนั้นก็ถามบอกอ้าวเราไม่มีญาติมาเหรอเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่ไง
อะไร ของเสื้อแข่งทีมบุษนันก็ด้วยแต่คราวนี้มันก็ต้องมีการวางแผนเรื่องของชุดแข่งในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนายสปอร์ตก็ยอมรับนะคะว่าหลังจากนี้จะประสานทุกสมาคม
ถูตามไรฟัน
ไปไป